ในวิดีโอที่แล้วเราได้สร้างตัว Document Page เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะมีตัวปุ่มอัปโหลด เอกสารนะครับ ที่เห็นในหน้าจอนี้แล้วก็มีตัวตารางที่ใช้แสดงเอกสารที่เคยอัปโหลดครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาสร้าง Backend สำหรับการอัปโหลดเอกสารกันนะครับ เวลาที่เราคลิกปุ่มอัปโหลดเนี่ย มันจะมีหน้าให้เลือกตัวไฟล์ที่เราจะใช้อัปโหลด นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีตัว Backend ที่ใช้ในการรับ ไฟล์อัปโหลด ฉะนั้นเราจะมาเขียนกันในวิดีโอนี้ครับผม โดยใช้ AI เข้ามาช่วย ถ้าเราจำกันได้ก็คือ เราเคยเขียนตัว REST API Design ไปเรียบร้อยแล้ว โดยให้ AI เข้ามาช่วยในการสร้าง ตัว endpoint แล้วก็ request response body นะครับ เราก็เอาตัว spec ตรงนั้นมาใช้ต่อ ใน prompt ที่เราจะให้ AI ช่วยเขียน backend เนี่ย เราก็ ระบุไปนะครับว่าเราจะ สร้าง REST API สำหรับ document endpoint นะครับ แล้วก็ บอกมันว่าให้อ้างอิงที่ table structure แล้วก็ REST API spec ที่เราเคยทำไว้นะครับ ใช้แล้วก็ใช้เทคโนโลยี หรือ stack ที่เราต้องการนะครับ บวกกับฐานข้อมูล ตามที่เห็นใน prompt นี้นะครับ ก็จะมีคำสั่งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเป็นข้อมูลที่ใช้ reference ก็คือตัว REST API design รวมไปถึง table ที่เราเคยสร้างไว้นะครับ ที่เป็น SQL หลังจากที่เราสั่ง prompt ไปแล้วเนี่ย ตัว AI ก็จะวิเคราะห์นะครับ แล้วก็สร้างโค้ดให้เรา อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ตัว Canvas เนี่ยเปิดให้ใช้งานฟรีสำหรับทุกคนแล้วก็จะ แยกออกมาเป็นหน้าต่างทางด้านขวานะครับ ให้มันดูง่ายขึ้นก็จะมีโค้ดที่ตัว AI สร้างขึ้นมา ครับ อย่างแรกเลยก็จะมี entity ที่ต้องใช้ในการ represent ตัวข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว data transfer object นะครับ เป็นตัวที่ใช้ในการ represent ตัว request จากหน้า front end นะครับ ที่เวลาเรียกเป็น request แล้วก็ส่ง JSON เข้ามา ครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ตัว query นะครับ อันนี้พอดีมันทำ query มาให้ด้วยเวลาที่เรา query document นะครับ แล้วก็ตัว service ที่ใช้ในการจัดการเอกสารนะครับ ก็จะมี method ที่ใช้ในการสร้างนะครับ file all นี่เป็นตัวที่ผมลองทำในอีก REST API endpoint หนึ่งไปนะครับ พอดี มันมาแก้ตรง Canvas ตรงนี้ให้ ไม่เป็นไรเราโฟกัสที่ create ก่อนนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือตัว controller ที่ใช้ในการรับ request นะครับ ที่ส่งมาที่ REST API endpoint documents โอเคก็ มันก็จะสร้างตัวคลาสต่างๆตาม Nest.js Project Structure นะครับโมดูลที่ใช้แทนแต่ละโมดูลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อัปเดตตัว app module ให้ใช้ Document Module ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะมาดูโค้ดในโปรเจกต์ของเรากันครับ เราสามารถที่จะ Copy โค้ดที่ AI สร้างขึ้นมา มาใช้งานได้เลย อย่างตัวแรกก็คือตัว Entity ครับ เราก็สร้างไฟล์ตาม structure ที่ AI แนะนำนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ตัว entity ครับ ก็ copy ตัวแรกมาแปะก็คือส่วนของ entity หลังจากนั้นก็จะมี data transfer object นะครับ ที่ชื่อว่า query document อันนี้เราก็ copy มาใส่ในไฟล์ query documents ที่อยู่ในโฟลเดอร์ DTO ครับ จากนั้นก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ service นะครับ เราก็ copy มาใส่ในไฟล์ที่ชื่อ documents service.ts นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ documents controller ครับที่เราจะใช้ในการทำตัว REST API ครับ ก็หลังจากที่เราได้โค้ดทั้งหมดแล้วก็ลองรันขึ้นมาดูนะครับ อันนี้ก็ผมลองรันไว้แล้ว ก็ถ้าไม่มี error มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวหมดของตัว Nest.js แล้วเราก็ลองใช้ตัว curl ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเอกสารที่จะลองใช้ test ครับ ก็อันนี้ผมเก็บตัวเนื้อหาของเอกสารไว้ในฐานข้อมูลเลยโดย encode เป็น base 64 นะครับ ลองส่งดูครับ ถ้าสำเร็จก็จะมี response กลับมาตามสเปคครับ อันนี้ก็คือเป็นเอกสารที่เราเพิ่งใส่เข้าไปครับ ก็จะเห็นว่าตัว backend นะครับ ในแต่ละ endpoint เราสามารถที่จะเอาตัว API design ที่เราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยแปะเข้าไปได้ครับผมครับ หลังจากที่แปะเข้าไปแล้วเราก็ลอง test ดูโดยใช้ curl ว่าทำงานถูกต้องหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา front end มาเรียก backend ที่เราสร้างอันนี้นะครับ ในวิดีโอถัดไป